สวัสดีครับมาเจอกันนี้แล้วนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ นี่ก็ มี รอกคลองนะครับ นี่นะฮะ ที่ดินที่ลุงศรีซื้อมาใหม่นะครับ ต่อกันกับตรงนั้นนะฮะ กับเถียงลุงศรีนะครับ นี่ สามล็อกนะฮะ มองไปก็ได้เจอแต่เขานะครับ นี่ลุงศรีอยู่นี่นะครับ ช่วงนี้ก็น้ำเยอะนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีน้ำแล้วนะครับ เอาน้ำนะฮะน้ำคลองมาแล้วก็ เอาน้ำคลอง ลงมาใส่นะครับ เพราะว่า เอาน้ำมานะฮะเวลาไถ นะดำก็จะง่ายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นู่นนะครับ บ้านพี่นาก็นู่นนะฮะมองไปยังไม่เห็นเลยนะฮะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะนู่นแล้วนะครับ มีแต่เขารอบๆนะฮะบรรยากาศดี วิวสวย แต่ว่า เวลาลมมานะฮะ เราจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าแรงนะฮะ เป็นทางลมนะครับ ตรงอื่นนะครับ ไม่ค่อยเย็นเท่านี้นะครับตรงนี้เย็นมากนะครับ เห็นไหมครับเสียงลมนะแรงนะครับ คิดถึงพี่โนนะครับ เอาพี่โนมาปล่อยตรงนี้นะน่าจะวิ่ง <laughs> ไกลนะฮะชอบเล่นโคลนชอบเล่นอะไรนะครับ ถ้าอ้วนมานี่น่านะฮะโอ้ย กับปุกปุยนะไม่ต้องบอกนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ หอยจะเยอะหน่อยนะฮะหอยเชอรี่นะครับ มีแต่หอยนะฮะ เล็กๆทั้งนั้นนะครับ ผมไม่กล้าทานนะฮะ ตรงนี้กลัวโดนยาฆ่าหญ้านะครับ หอยนะควรระมัดระวังนะหอยเชอรี่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ก็เร่งนะครับ แดดร้อนนะยังดีมีลมนะครับ ขนาดผมยังง่วงเลยนะครับ ลูกปลาซิว นะ ปลาซิวนะครับ ปูก็มีตรงนี้มีปูนะฮะ มีกบมีเขียดมีปลาทุกอย่างนะฮะ ที่นาตรงนี้นะฮะเยอะมากนะครับ เพราะว่า เป็นน้ำคลองนะนี่ นะฮะหญ้ารกมากนะครับ ไม่รู้ออกมาจากบ่อไหนบ่อไหนนะไม่ทราบนะ เราก็จับนะถ้าเห็นนะครับ จับไปทานได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะนาเรานะครับไม่ใช่นาเขานะ นกเอี้ยงไปเลี้ยงควายเฒ่านกกินข้าว อะไรนะต่อผมก็ลืมแล้วนะฮะนกเอี้ยงเยอะมากนะตรงนี้นะครับ อ้าวบ่าย 2นะฮะ ตรงนี้มีสระด้วยนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะทุกท่านนะครับ ผมก็ ขอตัวนะฮะ ก็เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ